วิชาดูดโอกาสนะครับ จะบอกวิชาดูดโอกาสนะ วิชาเกี่ยวกับการขาย เราต้องเรียนรู้และพัฒนานะครับ เราจะขายทุกอย่างในโลกนี้ได้นะ แล้วก็วิชาบุคลิกภาพนะครับ ไม่ว่าจะศัลยกรรม อย่าให้ติดศัลยกรรมนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบประหลาดนะครับ คือทำให้ตัวเองดูดีแก้ปมด้อยนะครับ เสริมได้ครับนะ วิชาเขาเรียกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆวิชาสร้างภาพลักษณ์ที่ดี วิชาพวกเนี่ยมันจะสร้างโอกาส มันจะดึงโอกาสเข้ามา แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีเงินและพัฒนานะ มันจะมีการพัฒนาชีวิตพัฒนาโอกาส สร้างโอกาสดึงดูดเข้ามาหาเรา